เรามีอาวุธที่ยิงไปถล่มถึงกรุงเทพได้แต่เราก็ไม่ทำทำไมล่ะครับกูก็โม้ไปเรื่อยจะมีได้ไงประเทศจนจะตายหาอยู่แล้วพลเก่ากูตายหาหมดแล้วกูตั้งมึงเป็นนายพลจัตะวาไปก่อนถางหญ้าด้วยเคียวที่กูให้ไปไอ้สัตว์แรงจะเยี่ยวกูยังไม่มีเลยจ่าสมครบคือฮีโร่ของพวกเรากูขอมอบกาแฟหนึ่งถุงและเงิน80บาทเพื่อเชิดชูแม่งเลยรถชิปหายให้กูะร้อยก็ไม่ได้ จริงๆวันนั้นกุขี่แตกแลยนะเ <c oughs> จอตายไทยหาเลยคนไม่มีคุณธรรมไม่ต้องมาคุยกับผมหรอกเพราะผมก็ไม่มีตั้งนานแล้วเราพร้อมจะตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยของเราแม้เรื่องทั้งหมดผมจะสร้างขึ้นมาเองก็ตามกองทัพของเรายิ่งใหญ่เข้มแข็งพร้อมต่อสู้ทุกเมื่อ ขณะนี้ทางกัมพูชาต้องการสมทบทุนทางทหารท่านจะได้รับเงินคืนสิบเท่าจากที่ลงทุนผ่านทรูมันนี่ถูกอะไรนะไอ้เหี้ยนี่กูเองพวกเดียวกันวันหลังเมมเบอร์กูไว้ด้วยอะอลุงหนูก็เติมทูมันนี่ไปแล้วสามรอบกูให้ไปหลอกประเทศอื่นแต่มันซื้อหลอกพวกเดียวกันหน,หนึ่งหมืนเรียวห,หากใครล้มรถ ถังไทยได้80บบาทข้าจะเอาให้ได้รถถังเหล็กหนาแค่ไหนขวานข้านี่แหละเอาเพื่อชาติข้าต้องตีอีกกี่ครั้งละเนี่ยขวานข้าจะบินหมดแล้วพวกเราจะนำรถถังสมรรถนะสูงไปจัดการยิงใส่ข้าศึกให้ราบเป็นหน้ากองรถถังเฮียอะไรแค่หมาเห่าแม่งก็ดับไอสัตว์มึงแหกตาดู สภาพรถถังมึงที่จะไปสู้กับเขาเก่าอย่างเฮียสนิมแดกทั้งคันเราจะทำให้ไทยรู้ว่าเราไม่หมูนะเวย้ยไอ้วุ้นเส้นมันเปิดเราแล้วครับบอกนักบินเราส่งลูกอมไปให้มันแดกรายงานสถานการณ์ไม่น่าไปเปิดมันเลยกู ไอตัดเน็ตเขามีแต่รบกันด้วยนิวเคลียร์ไอวุ้นขึ้นมึงมันนักเลงทีบอร์ดรักษาปอดมึงไว้ให้ดีแผนบีไม่หัวหน้าบ้าจริงเน็ตก็โดนตัดน้ำมันก็ไม่มีหลับไม่ตื่นพืนไม่มีหนีไม่พ้นไอ้กูคุณมียอดค้างชำระบ,บัตรเครดิตไอหาหลายรอบแล้วนะมึงกูบอกว่าพวกเดียวกันมึงเมมเบอร์กูไว้ด้วยกูให้มึงไปหลอกมันแม่เสือกหลอกพวกกันเองไอชิบหาย